ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ฟินกับเบอร์ตันถูกดักโจมตี พวกเขาก็ได้บิลลี่แอนเข้ามาช่วยเอาไว้ ส่งผลทำให้บ๊อบถูกจับเอาไว้ได้ ในขณะที่บ๊อบถูกพาตัวกลับไปยังสำนักงานตำรวจ จู่ๆมันก็มีรถปริศนาเข้ามาพุ่งชนพวกเขา และบ๊อบก็ถูกช่วยเอาไว้จากชายลึกลับ ส่วนทางด้านของฟลิน เธอได้ย้ายจิตไปยังอนาคต เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องกับคนที่ตามล่าเธอ จนกระทั่งเธอก็ได้พบเข้ากับเชอริส เชอริสจึงบอกว่าฟินได้ทำการขโมยข้อมูลของเธอไป ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลสำคัญของสถาบันวิจัย เธอจะทำการตามล่าฆ่าฟิน ก่อนที่ฟินจะทำการหักคอหุ่น AI ของเชอริส สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Amazon Prime อย่าง The Peripheral ใน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในปี 2028 ในขณะที่ทหารนาวิกโยธินกำลังดักซุ่มโจมตี พวกเขาก็ได้รับข่าวกรองมาว่า พวกศัตรูได้ทำการส่งหมาติดระเบิดเข้ามาเป็นเหยื่อล่อพวกเขาให้ออกไปอย่างที่โล่งแจ้ง ซึ่งในขณะนั้นพวกเขาจะฆ่าหมาตัวนั้นก็ได้ แต่คอนเนอร์ครับก็ไม่เห็นด้วย เบอร์ตันจึงบอกว่าจากข่าวกรองที่ได้มา มันก็ตรงกับสถานการณ์ในตอนนี้ ถ้าออกไปช่วยหมาตัวนั้นพลซุ่มโจมตีที่อยู่ห่างออกไปจากที่นี่ มันก็จะสามารถยิงเราให้ตายได้ ถึงแก่กรรมก่อนวัยอันควรได้เลย คอนเนอร์จึงบอกว่า เอาน่า เราไม่ได้ถูกยิงมาตั้ง 19 วันแล้ว ก่อนที่เขาจะตัดสินใจวิ่งออกไปช่วยเหลือหมาตัวนั้น แต่เคราะห์ยังดีครับ ที่พายุทรายยังช่วยปกปิดร่างของเขาเอาไว้ได้เมื่อคอนเนอร์เข้าไปถึงตัวหมา เขาก็รีบตัดลวดออกจากตัวหมาครับ แต่ทว่าหมาตัวนั้นก็ถูกติดตั้งระเบิดเอาไว้แล้ว ถึงจะรู้ตัว แต่ว่าคอนเนอร์ก็หนีไม่ทันครับ แรงระเบิดก็ทำให้ขาและแขนซ้ายของเขาขาดในทันที ในโลกอนาคต เจ้าหน้าที่เบียทิสได้เข้ามารายงานสถานการณ์ฆาตกรรมที่เพิ่งจะเกิดขึ้นให้กับเอลลี่โลเบีย เธอเป็นสารวัตรของกองบัญชาการตำรวจนครบาล เบียทิสบอกว่าผู้ตายนั้นเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยที่มีชื่อว่าแดเนียลคุก และมีหุ่นคอย หุ่นที่สร้างมาสำหรับการต่อสู้ เพราะว่าแดเนียลนั้นถูกหุ่นตัวนั้นฆ่าตาย เอลลี่จึงทำการปิดภาพสิ่งแวดล้อม และจริงๆแล้วที่นั่นก็คือบนตึกที่รายล้อมไปด้วยเมือง ทางด้านของทอมมี่หลังจากที่ถูกโจมตี เขาก็เข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลของ ทอมมี่ครับต้องการจะตรวจสอบรถ SUV ที่ร่องหนได้ที่เขาเพิ่งจะรายงานไป แต่ถึงกระนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อ รถอะไรกันเล่าจะล่องหน หมอนี่คงจะถูกกระทบกระเทือนมามากแน่ๆ เจ้าหน้าที่จึงยื่นใบขอตรวจสอบให้กับทอมมี่ แต่ว่าในขณะนั้นเลือดก็หยดลงไปในกระดาษ เขาจึงเข้าไปล้างหน้าในห้องน้ำและที่นั่นนายอำเภอแจ็คแมนหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้ามาดูอาการของทอมมี่เมื่อเขาเห็นทอมมี่เจ็บหนักเขาจึงบอกให้ทอมมี่ไปพักสักระยะหนึ่งรอให้อาการดีขึ้นค่อยกลับมาทำงานก็ได้ทอมมี่ก็บอกว่าคนร้ายหลุดไปในตอนที่เขาคุมตัวมาเรื่องที่เขาก่อขึ้นจะต้องถูกจัดการให้เรียบร้อยนายอำเภอจึงบอกว่าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขาจะลงไปจัดการเองครับพร้อมกับบอกว่าถ้าจะทำอะไรที่เสี่ยงอย่าโดดเข้าใส่ก่อนที่จะเดินเข้าห้องน้ำไปในขณะนั้นทอมมี่ก็สังเกตเห็นรองเท้าของนายอำเภอซึ่งมันก็เหมือนกับรองเท้าของชายที่เข้าไปช่วยนักโทษที่หลุดไปเรื่องนี้มันชักจะไม่ชอบมาพากลแล้ว ตัดภาพมายังโลกอนาคตฟินกับวิฟได้ออกมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ฟินนั้นเข้าไปเผชิญหน้ากับเชอริสก่อนที่ฟินจะสังเกตเห็นว่าคนรอบๆตัวเธอนั้นทำไมพวกเขาไม่เข้ามาใกล้เลยสักครั้งเธอจึงถามวิฟไปว่าพวกเขารักษาระยะห่างกับเราทำไม วิฟจึงบอกว่าจริงๆแล้วรอบๆเรานั้นไม่มีใครเลยสักคนเดียวเขาทำการสอนให้นางเอกหมุนนิ้วครับจนกระทั่งภาพผู้คนมันก็หายไปเหลือเพียงแต่ความว่างเปล่าวิฟบอกว่ามันคือเทคโนโลยีจากสถาบันวิจัยเพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูเหมือนกับว่าผู้คนยังมีอยู่เยอะซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่โลกล่มสลายผู้คนก็ตายไปเป็นจำนวนมากรวมไปถึงสิ่งก่อสร้างโดยรอบก็เหมือนกันพวกเขาสร้างภาพขึ้นมาเพื่อปิดบังความจริงเอาไว้ไปทั่วเมืองแค่ภายนอกยังทำได้ขนาดนี้แล้วพวกเขาจะทำอะไรได้บ้างในที่ลับตาคนฟินครับได้บอกกับวิฟ หลังจากนั้นฟินก็เล่าว่าเชอริสได้บอกกับเธอว่าเธอทำการขโมยข้อมูลของสถาบันวิจัยมาเชอริสจะตามฆ่าเธอจนกว่าฟลินจะส่งคืนข้อมูลให้กับเธอซึ่งฟินก็ยังไม่ได้ทันขโมยอะไรมาเลยมีเพียงแค่ตอนที่อลิต้าดันเธอให้เอาดวงตานั้นเข้าไปใกล้ที่แหลมๆก็เท่านั้นวิฟจึงบอกว่าเรื่องนี้มีเพียงแค่อลิต้าที่รู้และสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือไปตามหาคนที่สร้างหุ่นท่องมิติให้กับอลิต้าและวิฟครับก็รู้ว่าใครเป็นคนสร้างหุ่นให้กับอลิต้าพวกเขาจึงเดินทางไปที่ร้านขายเนื้อก่อนที่วิฟจะเข้าไปบอกว่าเขาอยากจะซื้อคางคกในรูแต่เจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าจะมาก่อกวนกันแบบนี้ไปเสียจะดีกว่าฟินจึงเข้าไปบอกว่ามีคนบอกว่าหุ่นจำลองนี้มันดีกว่าหุ่นที่คุณเคยสร้างมาทั้งหมดมันก็ทำให้เลจี้เจ้าของร้านครับไม่พอใจที่มาดูถูกฝีมือการสร้างหุ่นของเขาก่อนที่เขาครับจะพาทั้งสองไปยังห้องตรวจสอบที่นั่นเลจี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คหุ่นของฟลินก่อนที่จะเสนอหุ่นร่างใหม่ให้กับฟินซึ่งเล็บนิ้วก็เป็นไทเทเนียมสามารถแกะรอยได้ฟินจึงถามว่าแล้วดวงตาล่ะสามารถอัปเกรดได้ไหมเปลี่ยนจากดวงตา AI เป็นดวงตาของคนจริงๆ นั่นก็ทำให้เรจิลรู้เรื่องที่อาริต้าเข้าไปขโมยข้อมูลมา พวกเขาจึงเข้าไปจู่โจมฟิน แต่ถ้าว่าฝีมือของฟลินนั้นก็ไม่ธรรมดา ฟินครับสามารถจัดการกับทั้งสองลงไปได้ หลังจากนั้นวิปก็ได้เข้าไปถามข้อมูลของผู้หญิงในภาพ เลจี้จึงบอกว่าถ้าบอกข้อมูลไป พวกลีโอพีมจะต้องเข้ามาตัดลิ้นเขาแน่ๆ วิปจึงสงสัยว่าแล้วใครกันล่ะที่เป็นพวกลีโอพีม เลจี้จึงบอกว่าลีโอพีมก็คือคนที่จ้างให้ควักลูกตาของผู้หญิงคนนั้นมาใส่ในหุ่น AI ยังไงล่ะ ซึ่งจริงๆแล้วลีโอพีมก็คืออลิต้า ทางด้านของคอนเนอร์เขากำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่ทว่ารถของเขาก็ดันมาพังเสียก่อน ในขณะที่คอนเนอร์กำลังซ่อมรถอยู่นั้น จู่ๆเมคอนที่เพิ่งจะออกมาจากร้านพิมพ์สามมิติก็ได้เข้ามาทักทายคอนเนอร์ คอนเนอร์จึงรู้ได้ทันทีว่าพวกเบอร์ตันบอกให้เมคอนมาที่นี่แน่ๆ เขาคือคนที่เก่งคอมพิวเตอร์ที่สุดในเมืองนี้แล้ว ไม่แปลกที่พวกเบอร์ตันจะเอาเข้าทีมด้วย คอนเนอร์จึงขอให้เมคอนช่วยเขาในการซ่อมรถจนกระทั่งทั้งสองก็สามารถซ่อมมันได้สำเร็จ คอนเนอร์จึงบอกให้เมคอนเล่าเรื่องของเครื่อง headset มาให้กับเขา เพราะว่าเขานั้นเคยใช้มันแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เข้าไปในอนาคตใช้ร่างจริงๆ ก่อนที่เขาจะยิงคำถามไปว่านายคิดว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างในการเข้าไปที่นั่นนานๆ เมคอนจึงบอกว่าอย่างน้อยคนเราก็ต้องกินต้องขับถ่ายอยู่แล้ว คอนเนอร์จึงบอกว่าถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็เขาเคยผ่านมาแล้ว เพราะว่าในตอนที่เขาเข้ารักษาตัวและนอนติดเตียงอยู่ประมาณ 8 เดือน เขาก็กินผ่านท่อส่งอาหารเหลวและขับถ่ายที่นั่น คอนเนอร์ครับมีแผนการที่จะเข้าไปใช้ชีวิตในโลกอนาคต ชีวิตใหม่ ร่างใหม่ที่รอเขาอยู่ที่นั่น เขาขอให้เมคอนช่วยเขา แต่ทว่าเมคอนก็ไม่ได้รับปากแต่อย่างใด ทางด้านของแอส ตอนนี้เธอกำลังทำการสร้างหุ่นท่องมิติให้กับคอนเนอร์ ซึ่งในตอนนี้เธอก็สร้างหุ่นท่องมิติให้กับเบอร์ตันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านของทอมมี่เขาเข้ามารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ก่อนที่ดีดีแฟนสาวของเขาจะบอกว่าให้ทอมมี่พักผ่อนและลางานซะ แต่ถ้าว่าทอมมี่ก็ไม่ยอมครับ เขาบอกว่าเขาโตมาในเมืองนี้ ฉะนั้นเขาจะต้องแก้ปัญหาให้เสร็จ ดีดีจึงบอกว่าจริงๆแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นฝีมือของใคร เจ้านายของทอมมี่นั่นแหละที่ทำเรื่องแบบนี้ เธอบอกว่ารอแค่เวลาให้เธอผ่านงาน แล้วพวกเราจะออกไปจากเมืองนี้ เธอไม่ต้องการจะเห็นแฟนหนุ่มต้องถูกเอาเปรียบถึงขนาดนี้ แต่ทอมมี่ก็บอกว่าถึงยังไงเขาจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้สำเร็จ ทางด้านของบ๊อบเขาถูกจับตัวมาที่บ้านของพี่เกรตตอนนี้พวกเขาได้ทำการสวมปลอกคอให้กับบ๊อบ ปลอกคอที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ เพียงแค่เมลี่กดรีโมทมันก็จะช็อตบ๊อบทันที พี่เกรตจับตัวบ๊อบมาก็เพราะว่าเขาเข้ามาก่อเรื่องในเมืองของพี่เกรต ตัดภาพมาที่อนาคต ในขณะที่พอเซียนและแอสกำลังช่วยกันสร้างหุ่นท่องมิติอยู่นั้น จู่ๆก็มีแขกเข้ามาพบกับพวกเขาสารวัตรเอลลี่กับเบียทิสได้เข้ามาที่นี่ เธอต้องการจะเข้าพบกับเจ้านายของพอเซียน อย่างเลฟซูบ็อกและวิปเนเทตัน พอเซียนจึงรีบเข้าไปแจ้งกับเลฟ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เลฟจึงบอกกับวิปไปว่าไม่ว่าจะทำอะไร อย่าคิดโกหกสารวัตร เพราะว่าเธอรู้ทันทุกอย่าง ความซวยมาเยือนพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ทางด้านของทอมมี่เขาได้เดินทางมาหาเบอร์ตันเพื่อแจ้งว่านักโทษที่ดักฆ่าเบอร์ตันนั้นหลุดไปได้แล้ว และมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุ มีการใช้รถล่องหนเข้ามาขวางทอมมี่ในขณะที่กำลังเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจ ตอนนี้ทอมมี่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งเรื่องรถล่องหน กระสุน และที่เบอร์ตันยังมีเงิน ทุกอย่างมันดูเป็นปริศนาไปหมด และเขาก็คิดว่าตอนนี้พี่เกรดจับตัวนักโทษไป โดยการช่วยเหลือของนายอำเภอที่หนุนหลังอยู่ เบอร์ตันจึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย เพราะว่ามันมีผู้มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาไม่ต้องการให้ทอมมี่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ ทางด้านของพี่เกรดเขาเดินทางมายังสำนักงานตำรวจก่อนที่นายอำเภอจะให้พี่เกรดนั่งดูคลิปในรถในตอนที่ทอมมี่จับตัวนักโทษมาที่สำนักงาน ทางด้านบ้านของพี่เกรดเมรี่บอกว่าพี่เกรดให้เฝ้าบ๊อบเอาไว้ ถ้าทำให้บ๊อบพูดได้ แฟนของเธอจะมีรางวัลให้ ในขณะที่คุยกันอยู่นั้นบ๊อบก็หยิบเอาก้อนเหล็กแอบซ่อนเอาไว้ ก่อนที่เขาจะขอเข้าไปดูตู้ปลา และในตอนนั้นบ๊อบก็ใช้ก้อนเหล็กทุบกระจก เมรี่ที่เห็นท่าจะไม่ดี เธอจึงกดรีโมทช็อตไปที่บ๊อบครับ แต่ทว่าในตอนนั้นตู้ปลามันก็แตกออกมา น้ำก็ไหลท่วมไปทั่วห้อง ในขณะที่เมรี่กำลังกดรีโมทบ๊อบก็จับเมรี่เอาไว้ และนั่นก็ทำให้ทั้งสองถูกช็อต แต่ทว่าคนที่ฟื้นมาก่อนนั้นก็คือบ๊อบครับ ทางด้านของเอลลี่ เธอได้รับข่าวมาว่ากลุ่มของเล็บได้ทำการสร้างหุ่นท่องมิติขึ้นมา 3 ตัว เธอจึงขอเข้ามาตรวจสอบ และเธอก็อยากจะพบคนที่เข้ามาคุมร่างของหุ่นพวกนี้ และขอให้พวกเขาทั้ง 3 เข้ามาอยู่ในร่างหุ่นพวกนี้ให้ไวที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็บิฟจะต้องถูกประหารชีวิต เพราะว่าเธอนั้นมีข้อมูลการก่ออาชญากรรมของบิฟอยู่ด้วย ทางด้านของเบอร์ตันเขาได้เดินทางมาหาคอนเนอร์พร้อมกับเอาขาเทียมมาให้กับเพื่อนของเขา ซึ่งมันก็เป็นของที่เขาได้มาจากเพื่อนในอนาคต และหลังจากนั้นเบอร์ตันก็ได้รับข้อความมาว่า ตอนนี้พวกคนในอนาคตต้องการจะให้พวกเขาเดินทางไปที่นั่น พวกเขาครับจึงเดินทางไปยังร้านพิมพ์สามมิติ ก่อนที่เมคอนจะทำการส่งทั้ง3ไปยังโลกอนาคต เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น เอนลี่ก็ได้เข้ามาทักทายฟลินพร้อมกับแนะนำตัวกับเธอ และเรื่องราวในตอนที่ 6 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ